เป็นเรื่องเกี่ยวกับดอกเตอร์ไอซ็อกประกาศนะคะ เออเลยเวลาทุกตัวบนโลกใบนี้โปรดทราบ พวกเราก็รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในวิกฤต ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์ไนท์แมร์ได้เกิดขึ้น ตั้งเกิดตั้งแต่เกิดขึ้นกับพวกเรา สำหรับเรพิลอยนี้มันอาจจะเห็นว่าเหมือนเป็นความฝัน ซึ่งคล้ายกับมนุษย์ที่มนุษย์เจอแต่จริงๆแล้วมันเรียกว่า nightmare nightmare นี้ก็จะสร้างทำให้ทำให้พวกเรพิลอยเนี่ยเกิดอาการสับสน ซึ่งสำหรับเคสนี้นั้นบางคนเจอแล้วก็ถึงขั้นกับต้องทำลายตัวเองเลยทันที แบบข้างจนแบบทำลายตัวเองตายอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เอ่อ Space Colony ที่อยู่ด้านบนเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้ทั้งเลฟรอยและมนุษย์นะคะได้หนีออกไปจากโลกนี้ พวกเราก็จะไม่ตกลง เหตุการณ์นี้ไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์นี้ เพราะว่ามันทำให้โลกเกิดความโกลาหลนะจ๊ะ ซึ่งเราก็จะได้จะได้ส่งนักสำรวจวิจัยทั้งแปดคนได้ไปสำรวจพื้นที่ ที่จะต้องทำการค้นหาที่ลึกลับที่เกิดปรากฏการณ์ไนท์แมร์นะคะ ซึ่งการสิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ไนท์แมร์ก็คือวิญญาณของซีโร่ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเขาก็คือเอ่อมาเวคันเตอร์นะคะ นี่ใช้คำว่าเอสนำหน้า แสดงว่าพี่แกนี่เจ๋งจริง <laughs> แสดงว่าเป็นคนแบบเป็นตัวเต็งเออของมาเวคันเตอร์นะคะ ฮะ อะไรน่ะ ไอ้แกพูดอะไรของแก
待って。
เดี๋ยวก่อนสิเอ็กให้เขาเล่าเรื่องของเขาให้จบก่อนสิ แล้วตอนนี้นะ ฉันก็จะเรียกลูกน้องของฉัน จากเอ็กหึงมากนะคะ ใครพูดถึงผัวตัวเองไม่ดีก็เป็นบ้าตาย <laughs> ซึ่งหน่วยของฉันก็จะช่วยเหลือ แล้วก็ทำงานในการสำรวจพื้นที่ลึกลับทั้งแปดนี้ที่เกิดปรากฏการณ์ไนท์แมร์ ซึ่งสำหรับจุดมุ่งหมายของเราก็คือ ปราศจากจากไอ้เจ้าเหตุการณ์ไนท์แมร์นี้ แล้วก็ทำการลบผีซีโร่ออกไปจากอนาคต <laughs> แล้วตอนนี้เราก็มีไฮแม็กนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าของภารกิจนี้ ซึ่งพวกเราจะขอการันตีว่าพวกคุณจะอยู่ในความปลอดภัย ถ้าคุณร่วมมือกับพวกเรา โดยเฉพาะ Maverick Hunter และ Lepiroy นะจ๊ะผมสงสัยว่า Maverick Hunter กับ Lepiroy คืออะไรนะคะ Lepiroy ก็มาจากคำว่า Replica บวก Roy นะคะ Replica แปลว่าของปลอมแปลง ส่วน Roy ก็คือเหมือนแปลว่าคล้าย คล้ายมนุษย์ ก็คือพูดง่ายๆคือสิ่งปลอมแปลงที่คล้ายมนุษย์ประมาณนั้นนะคะ ส่วน Maverick Hunter นี่ก็คล้ายๆกับหน่วยทหารบ้านเรา แต่ว่าก็คือพวกคล้ายๆพวก Lepiroy แหละ แต่ว่ามีความสามารถพิเศษในด้านของการทหารปฏิบัติการลับ ก็คือทำหน้าที่คล้ายๆแทนมนุษย์ ทั้งทหารทั้งตำรวจอะอยู่รวมกันทั้งสืบสวนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหน่วย Maverick Hunter เนี่ยก็ก่อตั้งโดยดรเคนะคะ โดยมีคนแรกที่ทำก็คือ Sigma นั่นเองนะจ๊ะ <laughs> แล้วคนสงสัยว่าทำไม Sigma ถึงกลายเป็นแบบนั้น อันนี้ก็ยังไม่เล่า ใครรู้แล้วก็รู้ไปนะคะ ต่อกลับเข้าเรื่องเดิม ซึ่งพวกเราก็จะเผชิญอนาคตนี้ด้วยความหวัง โปรดรอคอยเราด้วยทุกๆคน
ふざけてる。
ฮะ นายพูดกับซีโร่ เดี๋ยวกันนะ ขอโทษ เปลี่ยนเสียงแป๊บนึงค่ะ ฮะ นายพูดกับซีโร่อย่างนั้นได้ยังไงนะ
みんなを救う。
ซีโร่น่ะ มอบชีวิตให้แก่พวกเราทุกคนเลยนะ ก็ช่วยชีวิตพวกเรา
今は何を言わ
ตอนนี้ฉันก็ยังช่วยไม่ได้หรอกนะ จนกว่าพวกเราจะเห็นปรากฏการณ์ไนท์แมร์ว่ามันคล้ายกับซีโร่จริงๆหรือเปล่า
私たちも
ตอนนี้พวกเราต้องการก็แค่สำรวจไนท์แมร์โดยปล่อยให้ไอแซคและไฮแม็กนั้นปฏิบัติภารกิจของเขาไปคนเดียว
今。
แต่ฉันสงสัยนะว่าไอ้พื้นที่ที่ทำการสำรวจเนี่ยเขาหมายถึงที่ไหนกัน
調べられないか。
เธอค้นหามันเจอได้ไหมเอเลีย ไอพื้นที่ลับตรงนั้น ไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ฉันโดนสัญญาณรบกวนอย่างหนัก ใหญ่หลวงมาก ตอนนี้ฉันดูจากที่นี่ไม่ได้หรอกนะ
なら乗り
แสดงว่าตอนนี้ที่พวกเราเห็นก็ยังคงมืดบอดอยู่สินะ
直接
บางทีอาจจะเป็น เหตุการณ์จาก Nightmare เขาจาก Nightmare นี้ก็ได้ที่อำพราง
さっきの
การมองเห็นพวกเรา แต่ไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะอยู่เคียงข้างกับ
ナイトメア。
การต่อสู้ครั้งนี้
危険が
Nightmare เป็น mission ที่ค่อนข้าง อันตรายมากเลยนะเอ็ก
機長隊。
แม้จะเกิดการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่หลวง
奴が言っていたように。
ซึ่งดรเอแซก็พูดแล้วว่า พวกเราจะไม่รับอนุญาตให้ทำเหตุปฏิบัติภารกิจนี้อย่างแน่นอน
許されない。
เพราะว่าอาจจะทำให้เรพิลอยทุกตัว หาย
とりあえず一度戻ってくる。
เอ็กกลับไปที่ฮันเตอร์เบสเดี๋ยวนี้เถอะ โอเค ฉันจะกลับไปตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ก็เหตุการณ์ก็ค่อนข้างซีเรียสตึงเครียดมากเลยนะคะ มามาถึงกับ เลือกด่านนะคะ ตอนนี้พวกเราก็จะเริ่มเช็ค เอ่อ ภารกิจนะคะ ทั้งแปดพื้นที่นะคะ ที่ดรไอซ็อกเนี่ยเขา ได้ ส่งคนไปสำรวจนะคะ เกี่ยวกับปฏิบัติการ Nightmare Phenomenon ซึ่งตอนนี้ก็ สำหรับคนที่สามารถที่จะส่งไปปฏิบัติภารกิจได้เนี่ยก็มีแค่นายคนเดียวเท่านั้นนายเอ็กนายคือความหวังเดียวที่สามารถทำปฏิบัติภารกิจลุล่วงได้เพราะ mission นี้ค่อนข้างที่จะยาก ด้วยประสบการณ์ของนายเนี่ยนายทำได้แน่ เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้สูญเสียซีโร่ไปแล้วนายก็คือแค่ความหวังเดียว ของฉันเท่านั้นหวังว่านายจะทำได้นะเอ็ก อืมฉันทำได้แน่ล่ะ สำหรับฉันนะฉันก็จะคอยรายงาน เหตุการณ์ Nightmare ในพื้นที่ที่พวกเราทำการสำรวจ แต่อย่างไรก็ตามแต่บางพื้นที่เนี่ย ฉันก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าสำรวจไม่ได้ ด้วยเรดาร์ที่มันส่งสัญญาณไป ไม่ถึง เขาขอให้เธอเปลี่ยนจากพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่เรดาร์มองไม่เห็นก็คือจะเป็นพื้นที่สีแดงตรงนั้นฉันอาจจะช่วยเธอ ไม่ได้สัญญาณมันไม่เห็นซึ่งตรงบริเวณนั้นมันจะยากมากๆเป็นไปได้ควรจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นดีกว่านะเอ็ก โอเคฉันเข้าใจแล้ว งั้นเริ่มจากตรงนี้ฉันก็จะทำการสำรวจเหตุการณ์ Nightmare และ ดูความหวังของดอกเตอร์ไอซอกว่าเขาต้องการอะไร อย่าทำตัวเองลำบากมากนะเอ็ก อย่าดึงตัวเองทำให้ลำบากมาก จำไว้นะว่านายคือความหวังเดียวเท่านั้น อย่าเป็นอะไรไม่งั้นพวกกูตาย <laughs> พวกกูเหลือแค่มึงคนเดียว รับทราบจ้ะ อืม ส่งให้กูไปตายจริงๆ เอ็ก อะไรเหรอ เอเลีย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก แค่จะบอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะ Take care ตอนนี้ก็มีเรป รอยบางตัว ที่ อ่า ที่ดอกเตอร์ไอซอกพูดว่า จะทำให้ความ ถ้าเธอหามันเจอ เธอก็กรุณานำเอ่อเลพลอยที่บาดเจ็บอยู่ในระหว่างทางที่เธอสำรวจนั้นเอาเข้าส่ง Hunter Base ด้วยนะ รบกวน หลังจากที่ survey สำรวจแล้วก็ขอให้นายกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง นึกสภาพ X กด เอ่อ จอยนะคะ <laughs> ดักลาสก็บอกว่า เออ แล้วถ้าเกิดว่านายช่วยเรฟรอยพวกนั้นได้นะ เขาก็ นายก็จะได้ part จากเรฟรอยพวกนั้น ซึ่งฉันก็จะสามารถตกแต่ง เอ่อ ร่างกายของนายได้นะ ขอให้โชคดีนะ X เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะ แอล หนึ่ง นะคะ อาร์ หนึ่ง ยังไม่มีคนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเวลาเล่นล็อกแมนเนี่ย ด่านแรกที่เลือกก็คือ ด่านแรกที่มัน โผล่ด่านซ้ายสุดบนสุดอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยคือด่านแรก หรือว่าด่านแรกที่ลูกศรชี้ก็จะเป็นด่านแรก ก็คงต้องเลือกด่านนี้เป็นด่านแรก <laughs> จะพูดด่านแรกย้ำทำไมนะคะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆเบื่อการบรรยายอัน ยืดเยื้อแล้วก็เราคงต้องลุยกัน โอเค มีให้เลือกแค่สองเกาะนะคะ คงต้องเป็นฟันคอนเนี่ยแหละ